เปิดโรงพยาบาลสัตว์
ขยายเลยสาขา
โรงพยาบาลสัตว์ เพิ่งเปิดไปสาขาหนึ่งเปิดใหม่ก็แบบที่แถวฝั่งธน
อ่า
อะไรอย่างงี้ก็แบบว่าช่วงนี้ก็ปลุกปั้นสาขาใหม่อยู่
แต่ตอนนี้เหน่งชินหรือยังกับคำว่าผู้บริหารท่านหนึ่ง
ก็ยังไม่ค่อยชินนะรู้สึกว่า <laughs> รู้สึกว่าแบบ เราอะสร้างมาจากเล็กๆใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าแบบเหมือนกับเราก็ค่อยๆโตค่อยๆก้าวเราก็ยังเป็นเราคนเดิมอยู่อะแต่ว่ามันก็พอบริษัทมันใหญ่ขึ้นอะมันก็ แบบว่า <laughs> บางทีลูกบางทีเออใช่บางที
ก็ต้อง ตอนนี้
คือแต่ก่อนอะแต่ก่อนเราจะโอเคเรามาเป็นนักแสดงใช่ไหมแล้วเราก็แบบเข้ามาบริษัทเงี้ยเราก็จะสวัสดีทุกคนสวัสดีครับพี่ทุกคนเป็นพี่เราหมด
ตอนนี้ เออ อ่า เออ
ทีเนี้ยมันจะเริ่มมีคนเรียกเราว่าพี่บ้างแล้วหรือแบบว่าเป็นแบบหรือเริ่มเป็นเจ้านายแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันก็ feeling แปลกๆเหมือนกันแต่ว่าผมก็ยังแบบ ก็คิดว่ายังทำตัวเหมือนเดิมนะ
ตอนนี้ทำหน้าที่หมอกับทำหน้าที่ผู้บริหารไหนมากกว่ากันเวลาเข้าไปออฟฟิศ
ก็ หมอไม่ค่อยได้ลงตรวจเลยช่วงนี้
อะไรนะ
แสดงว่าหลังๆที่วานเป็น
ไม่ได้ลง
อะไรไม่เจอหมอเหรอเจอ
บริหาร
ใช่
หมอมาไปอ่ะ
ไม่เจอ
ทีนี้พอเราต้องมาทำงานบริหารเป็นไงบ้างเนี่ยจริงแล้วว่า
ใช่ก็ ปรับตัวเยอะครับก็รู้สึกว่าเหมือนกับ เราก็ต้องคิดภาพรวมมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะแต่ก่อนเราทำงานเป็นหมออย่างเดียวใช่ไหมเราก็ต้องคิดแบบเฮ้ยเคสนี้มีอะไรเราก็เจาะไปเป็นเคสเคสอะไรเงี้ยแต่พอแบบ ได้ ก้าวเป็นผู้บริหารบ้างแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ต้องมองภาพรวมมากขึ้นต้องมองแบบภาพใหญ่เอ้ยเด็กๆต้องมีความแบบเฮ้ยน้องๆเขาจะอยู่ได้ไหมอะไรเงี้ยแบบเหมือนแบบบางคนก็ต้องเรียกคุยกับรายคนว่าแบบเอ้ย ทางบ้านแบบบ้านมีปัญหาอะไรไหมอะไรเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยบริษัท support อะไรได้บ้างหรือว่าแบบมีปัญหาอะไรเรียกมาคุยส่วนตัวก็เยอะ
นี่คือ
จริงๆหมอจริงๆ
มีเรื่อง
ทำ
เหน่งต้อง keep look มาจริงๆเพราะเราเป็นคนที่แบบว่าร่าเริงเฮฮาเราต้อง
หน้าที่เลยเหรอ
keep look ไหมว่าเราเป็น look ผู้บริหารท่านหนึ่ง
ไม่ คิดว่าไม่นะคิดว่าไม่แต่ว่าผมว่ามันก็เป็นแบบ มันเป็นโหมดที่บางทีแบบเราร่าเริงอยู่เรื่อยๆใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีเรื่องอะไรแบบซีเรียสอย่างเงี้ยแล้วเราแบบเปลี่ยนไปนิดนึงอ่ะน้องๆเขาจะเริ่มแบบโอเค
อ่า
อ่ะก็จะเริ่มแบบว่ารู้แล้วว่าพี่เหน่งแบบ อันเนี้ยซีเรียสถ้าแบบซีเรียสเราก็จะซีเรียสซีเรียสจริงอะไรเงี้ยแต่ถ้าปกติเราก็จะฮาเฮฮาเหมือนเดิมก็แบบจริงๆก็ผมว่าน่าจะเป็นสายแบบรับฟังมากกว่าแบบไม่ใช่แบบเหมือนกับ
อ่า
น้องๆมีปัญหาอะไรการทำงานอะไรเงี้ยใช่ใช่ก็แบบก็อาจจะแบบว่ามาปรึกษาเราแบบว่าเออหนูมีเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะแบบมีทางออกอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็
คอย support ทุกคนเลยเหรอ
ให้คำแนะนำได้เท่าที่ทำได้อะไรเงี้ยครับ
อย่างเวลาลูกค้ามาใช้บริการอย่างเงี้ยค่ะ
เด็กก็เด็ก
แบบแม่ของน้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 องหมาอย่างเงี้ยเขามีแซวไหมแบบหมอหล่ออะไรอย่างเงี้ยคุณ
น้องหมา มีแอลมามีแอลเรามาแอลหมอมา
เออเขามีแอลคุณไหม
ไม่หรอก
เออ
เป็น
ไม่เอา
พี่จะแอลไหมล่ะ
แอล
เออ แล้วปกติไม่เจอเหรอไม่เจอ
พวกพี่เป็นคนตรง
ไม่
เคส
ค่ะ
แต่ว่าลูกเราป่วยอยู่นะ
นี่ไงทำภาษา
แอ ล
เนี่ย
เราอาจจะใช้น้องเป็น
เป็นสะพานเป็น
ข้ออ้าง
ในการดิวกับหมอ
เออ
อันนี้เราส่วนตัวแล้วแหละ
<laughs> จริงๆคิดไหมว่า ด้วยหน้าตาเรามันมีผลต่อการที่ลูกค้าจะตัดสินใจในการไปรักษาไหม
ใช่ในการมาใช้บริการไง
ไม่มันต้องขึ้นอยู่กับตัวน้องสิว่าน้องป่วยต้องมันก็ต้องรักษาถูกไหมล่ะ
อ่า
แต่มันก็มีโรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลไงคุณ
แต่ถ้าเกิดก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ยินดี
มันมีแบบเคสแบบว่าลูกค้าผ่าน request จะต้องเจอหมอเน๋งให้ได้บ้างไหม
ก็มีเอ้ยเอา <laughs> ก็มีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะไปที่สาขากันแล้วก็แบบบอกน้องไว้ว่าแบบวันเน๋งเข้าวันไหนอะ
อ่า อ่า
และ คำตอบที่ได้ก็คือ
ไม่เข้าค่ะ
ไม่เข้าเลย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เออเห็นไหมล่ะ
ใช่แต่ว่าก็แบบ
เออ
ช่วงนี้ก็แบบว่าไม่ได้ลงตรวจเองแต่ว่าก็เข้าไปตรวจสาขาแบบบ่อยๆเรื่อยๆก็แบบ
อ่า
อ่า
สาขาละวันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าแบบใครแจ็คพอตก็เจออะไรเงี้ย
แต่ว่า
เอาจริงช่วงนี้เน่งผันตัวแบบดูแลธุรกิจเต็มตัวปะ
ธุรกิจเต็มที่นั่นงานละครอ่ะ
ไม่นะคือช่วงนี้คือเน่งอะเพิ่งปิดกล้องไป2เรื่องใช่ไหมก็มีดวงใจจอมกระบี่กับเรื่องกูด็อกเตอร์ที่มันปิดพร้อมๆกันแล้ว
อ่า
ตอนนั้นเปิดพร้อมกันแล้วก็ปิดพร้อมกัน คือช่วงนี้มันก็เลยเป็น period ที่แบบรู้สึกว่า เราอาจจะได้ถอยมาพักผ่อนสักแป๊บนึงเพราะว่าเราทำงานหนักมากช่วงก่อนอะไรเงี้ยก็มีโอกาสแบบว่าก็ มาดูแลบริหารมากขึ้นใครมาครับเนี่ย
ไม่มี
<laughs>
สาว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 
ก็ได้บริหารมากขึ้นแล้วก็แบบมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นก็แบบไป
เออ
recharge แบตอะไรแบบไปเที่ยวเยอะอะไรเงี้ย
ไม่งั้นถามว่าที่เปิดมามันเริ่มคืนทุนยัง
คือเรา
ที่เปิดไปอ่ะแล้วเงินมันเริ่มแบบ
ไปแล้ว
เงินที่ลงไปคืนทุนบ้างยัง
ว่า เริ่มทำให้เรายิ้มยัง
อะไรนะ คือตอนนี้เรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นแล้ว
อ่า
มันเป็นความรับผิดชอบมากกว่าแบบมันอย่างภาระหน้าที่อ่ะคือตอนนี้ กลายเป็นว่าแต่ก่อนอ่ะถ้าเกิดสมมติว่าโอเคพนักงานเราไม่เยอะใช่ไหมเราก็จะแบบ เฮ้ยก็เนี่ยแหละกำไรก็โอเคดี happy ตอนนี้คือแบบ คือมันก็ มันสาขาเยอะมันก็บริษัทมันใหญ่ขึ้นจริงแต่ว่าเราก็มีแบบภาระเยอะด้วยอะไรเงี้ยรายจ่ายก็เยอะแบบพนักงานน้องๆก็ต้องดูอยู่ได้ด้วยอะไรเงี้ย
และเป็น
ก็เลยแบบว่า มันก็มีความเครียดในอีกแบบหนึ่ง
ไปตามที่เราตั้งเป้าหรือตั้งใจไว้ไหมว่าเฮ้ยต้องลงทุน
ภาพในหัวที่คิดไว้มันต้องเป็นอย่างนี้หรือว่า
ก็จริงๆแล้วมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรคืออนาคตต่อไปผมก็มีแบบ plan ไว้แหละว่าแบบบริษัทจะเดินไปในทางไหนแล้วก็แบบหรือว่าโรงพยาบาล เครือข่ายเราจะเดินไปทางไหนอะไรเงี้ยตอนนี้มันก็ยังไม่ถึงเป้าหมายที่แบบรู้สึกว่าอยากจะให้มันเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะพยายามแบบ ทำต่อๆไปเรื่อยๆ
เราตั้งเป้าว่าคืนทุนเมื่อไหร่
เป้าหมายสูงสุด
คืนทุนเหรอ
คืนทุน
คืนไปนานแล้ว
เลิศเลิศเลิศ
แต่เป้าหมายสูงสุดของเราจะยังไง
โอ๊ยคุยอะไรเนี่ย
เป้าหมายสูงสุดของเราจะยังไงจะตั้งเป็นโรงพยาบาลใหญ่เลยไหมหรือว่าจะเป็นเครือข่ายไป
อะไร
อันนี้ก็ครบวงจรแล้วปะ
เรื่อยๆ หมายถึงว่าเป้า
ก็ใช่คือผมอะมี คือผมอะยังทำเป้าหมายแบบสูงสุดไม่สำเร็จก็คือแบบเหมือนกับอยากตั้งโรงพยาบาลที่แบบว่าเป็นแบบเหมือนแบบศูนย์รวมว่าแบบเป็นแบบว่าเป็นพอเรามีฮาโตะอะไรสาขาใช่ไหมเราก็แบบ
อ๋อ อ่าฮะ
มันก็จะแบบอยากได้โรงพยาบาลที่เป็น center สักอันหนึ่งอะไร
อ่าฮะ อ่า แต่ใน
อันนี้ก็คือเป็นนี่อายุ
ตอนนี้มีกี่สาขาแล้วทั้งหมดของ
ตอนนี้7ครับ
เจ็ดโอ้โห
ใช่แล้วก็ปีหน้า มกรากุมภาเนี่ยน่าจะเปิดอีก2
ก็เป็น8 9จะตั้งใจว่าจะกี่สาขาถึงจะรวมเป็น center ใหญ่สักแห่งหนึ่งอะไรเงี้ย
ก็ขึ้นอยู่กับทางบอร์ดบริหารด้วยว่าเขาอยากจะไปแค่ไหนอะไรเงี้ย
อย่างนี้คืออายุน้อย100 ล้าน
พันล้านแล้วตอนเนี้ย
พันล้านแล้ว
นี่ 100 ล้าน
ชอบ
แล้ว
ไม่
อ้าวแล้วมันทำให้เจอเพื่อนนะแก๊งเพื่อนเราที่ต้องไปต่างประเทศที่ต้องไปตะลุยอียิปต์อย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสได้ไปไหมอย่างคุณเตอย่างเงี้ย
ไม่เข้าป่า
ได้เจอบ้างไหมหรือว่าไง
คือผมบอกเลยนะผมเจอทุกคนยกเว้นคุณเต
คุณเตก็ไปไหน
อ้าวทำไมเขาไม่มีเวลาให้เราเหรออยู่ดีเขาก็ยุ่งเหรอ
เขาเป็นแบบว่าผู้ยิ่งใหญ่แล้วเขาจะไม่มาเจอ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะแต่เราเป็นผู้บริหารท่านหนึ่งนะเขาต้องให้เวลากับเราดิ
เขาต้องหาเวลามาเจอเราดิ
เออ
อ้าวแล้วไปต่อไงอ่ะ
ทำไมถึงไม่ค่อยได้เจอเขาอ่ะ
ทำไมคุณยังไปทำให้เจอคุณเต
ไม่คือช่วงนี้เขาก็คือก็โทรคุยกันอยู่อัปเดตกันอยู่แบบเขาก็บอกว่าช่วงนี้ก็ถ่ายเยอะ อะไรเงี้ยก็คือมีท้องเสียบ้างมีอะไรบ้างอะไรก็ถ่ายเยอะนิดนึง
อ๋อถ่ายเยอะคือไม่ได้ถ่ายละคร
ก็เลยไม่ใช่ผู้เล่น
ด้วยว่ะเออเห็นไหมล่ะ
ไม่เขาถ่ายเรื่องไอ้นั่นอะเชอรี่เมจิกใช่ไหม เขาก็อัปเดตให้ผมฟังอยู่แบบช่วงนี้มันแบบเหมือนเร่งปิดแล้วก็เลยแบบอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันอะไรเงี้ยอะไร
เพราะพอไม่ได้เจอกันมันเงียบๆหูไปบ้างมะ
ฮะ
หูเราเงียบๆไปมะพอไม่ได้เจอกันอ่ะ
ไม่นะเพราะโทรมาแต่ละทีนี่ก็นานอยู่ ก็โทรมาอัปเดตเรื่อยๆช่วงนี้เขาก็อยู่พี่นิวไงเขาก็ไม่ค่อยเจอผมหรอก
เออ
แต่ส่วนใหญ่โทรมาแล้วอัปเดตอะไรคุณเตเนี่ยเขาจะบ่นอะไรให้ฟังเป็นอันดับแรก
ไม่เขาเล่าก็มานะอย่าใช้คำว่าบ่น
เขา
เขาบ่นหรือเขาเล่า
เล่าอะไรเป็นอันดับแรกคะ
อันดับแรกเหรอเขาก็ไม่คือพวกผมมันแบบมันเป็น real relationship ไงคือแบบว่าส่ง reel ตลกตลกให้กันอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่ว่า เวลาโทรมาบ่นเนี่ยก็อยากไปนู่นอยากไปนี่เฮ้ยแบบมีภาพฝันเอาไว้เหน่งเราต้องไปเคนยากัน
ฝันไง
แต่ว่า
ไปเคนยาได้ไปยังตามแผนยัง
ไม่เพิ่งคุยกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเลยแต่ว่า คิดว่าอาจจะอีกสักนานกว่าเขาจะได้ไปอะไรเงี้ยกว่าเขาจะว่างตรงกับเราได้
มันจะลำบากไหมไปเคนยา
แต่ยังไม่ล้อมแล้วแผนไปเคนยาเนี่ย
อยากไปอ่ะ
ยังไปอยู่ยังแผนอยู่
จริงๆไปจริงๆเนี่ยพร้อมไปเลยนะแต่ว่าเขาไม่ว่างนั่นแหละ
เขาชอบเข้าป่าไง
ใช่ใช่ช่วงนี้เข้าป่าเยอะ
เข้าป่าขึ้นดอย
โอเค
อ่ะ
ขอบคุณหมอเนง
ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็จะเงยหน้าค่ะ
สรุปเรา